ว้าว รถโบราณคลาสสิก รถโบราณคลาสสิกมาจอดโชว์ที่แฟราร่า ว้าว สวยๆ ทั้งนั้นเลย เลิศอะบูกิบเก๋อยู่เลยกะ ว้าว Castello Ferrara ปราสาทเมืองแฟราร่า อ๋อพ่อใหญ่ Dani อยู่ข้างในน่ะเจ้าเจ้า Dani <laughs> เข้าไปเบิ่งกอดหมูแล้ว โอเค เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกัน เดินเข้าไปดูข้างในกัน โอ้เท่ว้าว มีแต่คันสวยๆ เท่ๆ ว้าว อะไร Dani อะไรเหรอ เจ้าคือเบิ่งคักแต่เจ้าสนใจคันนี้ You like this one? หืมจะมาคันนี้ติ <laughs> จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนี่ติ You like color red เหรอ สีแดง สีแดง มีแต่คันสวยสวยอะไรจากัว
Questa è una delle più belle macchine in assoluto.
โอเค <laughs> ตอนนี้เอ่อวิต้องออกมาเดินทางข้างนอกเพราะว่า มันเป็นนั่นหินอ่ะ พี่น้อง มันเป็นหินแล้วมันเดินลำบาก พอดีใส่อั่นรองเท้าบูทมาบ่ได้ใส่เอ่อรองเท้าผ้าใบ ก็เลยแบบ เดินทางข้างนอกเอาจะสะดวกกว่า เพราะว่าเดินข้างในแล้วมัน ตะกุกตะกักอ่ะ มันย่างบ่สะดวก อากาศอันมันยังหนาวอยู่ก็เลยใส่บูทมา
Alfa Romeo.
เนี่ย
Alfa Romeo, eh?
<laughs> มันก็เลยสิเดินบ่สะดวกพี่น้อง ก็เลยเอ้าโอเคย่างถ่ายเอาข้างนอกดีกว่า เดินทางเรียบจะสะดวกกว่า รถคลาสสิก รถเก่าๆรุ่นเก่าๆ limited only one เหรอ Dani
Sì.
บ่ผลิตอีกแล้ว
Rolls Royce.
รถโบราณ รถคลาสสิกฮะ
Rolls Royce. Rolls Royce.
โรลส์รอยอันนี้โรลส์รอย
Alfa Romeo.
อันนี้อัลฟาโรเมโออิตาลี
Bellissima.
car เหรอ
Bellissima.
รถสัญชาติอิตาลี
Alfa Romeo
อืม
Giulia, Giulietta, scusa, Giulietta.
อืม จูเลียตาเยอะเนาะ
Mercedes Pagoda.
อืม
Pagoda.
Mercedes-Benz อุ้ยนั่นน่ะ <laughs> น่ารัก อืม มีแต่คันแพงๆแล้ว รถเก่ารุ่นคลาสสิกเนาะ จอดคู่กับเมืองเฟลาลา สวยสวยปืนใหญ่ ปืนใหญ่ โอเค ชมความสวย งามของรถรุ่นเก่าคลาสสิก